สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาทำเคสยาดมน้อง มายเมโลดี้ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
และ ก่อนที่เราจะไปทำการฝนแนะนำเซตวิปครีมสร้างรายได้เซตนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม สามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือเด็กๆที่หารายได้ระหว่างเรียน ภายในเซตก็จะได้วิปครีม 5 สี ตัวการ์ตูน 10 ลายไม่ซ้ำแบบ และยังได้น้ำยาเคลือบเงา 1 ขวด แถมฟรีชุดบีบอีก 5 ชุด ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 350 บาท ที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทุกบ้านไปเลย เริ่มแรกเราก็จะมาตัดขอบด้วยสีชมพูเข้มกันก่อนเลยค่ะ ชั้นต่อมาฝนก็จะเลือกเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ และฝนก็จะถมด้านในด้วยสีเหลืองอ่อน ทำเป็นรูปทรงหัวใจแบบในคลิปเลยค่ะ พอเราบีบครีมเสร็จแล้วเราก็เริ่มตกแต่งด้วยตุ๊กตาที่เราเตรียมไว้ได้เลย ทำส่วนตัวกระปุกเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มต่อกันที่ฝาเลยค่ะ ฝนก็จะใช้เป็นโทนสีเดียวกับตัวกระปุกเลยนะคะ ทำเป็นรูปทรงหัวใจสลับสีไปเรื่อยๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยไข่มุกเล็กน้อย ฝนก็จะบีบไล่สีเข้ามาทีละชั้นเลยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตุ๊กตาที่เราเตรียมไว้ได้เลย
แค่นี้เราก็จะได้เคสยาดมน่ารักน่ารักไว้ใช้แล้วสำหรับคนที่ไม่อยากจะทำเอง
สำ
สามารถทักเข้ามาในเพจสั่งทำกับฝนได้นะคะ ราคาไม่แพง แถมรับเยอะยังมีเรทราคาส่งให้อีกด้วยเหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปขายต่อ
เหมาะ หรือ
ใครที่กำลังมองหาของขวัญน่ารักน่ารักไว้ให้คนสำคัญยาดมก็เป็นไอเดียที่ดีเลยนะคะ
เคส
คลิกดูคลิปอื่นๆของพวกเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย